จากคดีรวมหัวฆ่าล้างแค้นบนรถด่วนขบวนหรู
Cannot trust a one. Another one.
คดีชิงรักหักสวาทบนเรือสำราญแห่งลำน้ำไนล์
I don't feel safe with any of them.
สู่คดีปริศนาอาถรรพ์คนทรงผี ที่จะทำให้ยอดนักสืบต้องเสียวสันหลัง
I am Hercule Poirot, living or dead. I will find the killer.
A Haunting in Venice ฆาตกรรมหลอนแห่งนครเวนิส หนังภาคใหม่ที่ท้าทายศักยภาพในทุกด้านของเคนเนธ บรานา ผู้กำกับและนักแสดงนำเจ้าของบทยอดนักสืบหนวดเขี้ยว แอร์คิวล ปัวโร กับการพาแฟรนไชส์สืบสวนฟอร์มยักษ์เดินทางข้ามโลกถึงคดีลำดับที่ 3 หลังพาผู้ชมตื่นเต้นเร้าใจกับความแค้น และพิษภัยแห่งความลุ่มหลง ครั้งนี้เขาจะพาผู้ชมไปพบกับความพยาบาท
She came back to tell me that she was murdered.
หยิบนวนิยายเล่มที่ไม่เคยถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์จอเงินมาก่อนอย่าง Halloween Party ฮาโลวีนวันฆาตกรรม งานเขียนจากปลายปากกาของราชินีนวนิยายอาชญากรรม Agathaคริสตี ผู้ช่ำชองในการสับขาหลอกนำผู้อ่านอยู่หนึ่งก้าวเสมอ ต้นแบบสำคัญของงานเขียนแนว whodunit ใครกันนะคือฆาตกร
All right. When's the murder mystery start?
เพราะรู้ตัวดีว่ามีคู่แข่งเป็นยอดนักสืบกวนบาทา แต่ทว่าเจ๋งเอาการอย่าง Knives Out ตีคู่สร้างหนังแนวเดียวกันอยู่
Deal with it.
ผู้เขียนบทอย่างไมเคิลกรีนเลยต้องเล่นท่ายากกว่า2เรื่องที่ผ่านมา ในภาคนี้เขาไม่เพียงหยิบนิยาย Halloween Party มาเป็นพิมพ์เขียวในการดัดแปลง แต่ยังผนวกอีกหนึ่งเรื่องสั้นเหนือธรรมชาติอย่าง The Last Sons ทรงเสี่ยงภัยหนึ่งใน8เรื่องสั้นจาก Double Sin and Other Stories ส่วนผสมที่ทำให้หนังภาค 3 เป็นมากกว่าแค่หนังสืบสวน แต่ยังอบอวลด้วยกลิ่นอายความหลอนของหนังสยองขวัญ
You might have fun.
จากเทศกาลสุดหฤหรรษ์สู่พิธีกรรมที่โยงใยกับความเชื่อ และความมืดมิดในจิตใจ
Someone else is in this house.
เจมส์ พริชาร์ดผู้มีเชื้อสายเป็นเหลนของ Agathaคริสตี รับหน้าที่เป็นผู้ให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด พร้อมเปลี่ยนที่เกิดเหตุจากคฤหาสน์ในย่านชนบทของอังกฤษ สู่อาคารต้องสาปใจกลางนครแห่งสายน้ำเวนิส ประเทศอิตาลี
Venice, a gorgeous relic slowly sinking into the sea, just like your mind without a challenge.
ท่ามกลางความศิวิไลของศิลปะและสายน้ำ แอร์คิวล ปัวโร ปลีกตัวมาใช้ชีวิตอย่างสันโดษโบกมือลาชีวิตต้องพัวพันกับความดำมืดของจิตใจมนุษย์ แต่แล้วเมื่อเพื่อนเก่าอย่างแอริแอนเน่ โอลิเวอร์ ชักชวนให้เขาร่วมเป็นสักขีพยาน ในพิธีกรรมคนทรงผี
Detective, you are here to discredit me, but I can talk to the dead.
อัญเชิญดวงวิญญาณของเด็กสาวเคราะห์ร้าย ท่ามกลางกลุ่มคนผู้อาลัยอาวรณ์
We are here, listening.
พิธีกรรมเหนือธรรมชาติ
What is happening?
กลับพลิกผันกลายเป็นฉากหลังของคดีฆาตกรรม หนึ่งคดีที่ต้องสืบ หนึ่งอาถรรพ์เสียวสันหลัง นี่คือเรื่องราวที่เกิดและดับ ในหนึ่งคืนวิปโยค เมื่อพายุโหมกระหน่ำทำทุกชีวิตติดอยู่ในอาคาร ที่คดเคี้ยวดังเขาวงกตไร้ทางออก
One of you is the killer. No one should leave this place until I know who.
ทีมผู้สร้างเลือกใช้องค์ประกอบของเวนิส เพื่อขับเน้นบรรยากาศของวันฮาโลวีนให้ชวนสะพรึง หลอกล่อผู้ชมด้วยโจทย์ใหม่ ที่พวกเขามั่นใจกว่าครั้งไหนๆว่าถึงคุณจะเป็นแฟนเดนตาย อ่านนิยายบ่อยจนรู้ไต แต่อภิสิทธิ์ในการดัดแปลงเรื่องราวได้อย่างอิสระ ก็จะทำให้ผู้ชมที่ตีตั๋ว ต้องรู้สึกเซอร์ไพรส์กับบทสรุปเกินจะคาดเดา ราวกับได้อ่านนิยายเล่มใหม่ของ Agathaคริสตี
Hercule Poirot is on the case.
นอกเหนือจากเรื่องราวเหนือธรรมชาติ บทภาพยนตร์ของภาคนี้ก็จะพาผู้ชมไปสำรวจอีกด้านของแอร์คิวล ปัวโร เมื่อภายใต้หนวดเขี้ยวอันทรงภูมิ อาจมีไว้เพียงปิดบังหัวใจที่บอบช้ำ หลังก็ท้อเปลือกมนุษย์จนเอือมระอา กับความรักโลภโกรธหลง ที่ไม่เคยนำพามาซึ่งสิ่งใด นอกเหนือจากความตายของคนที่เขาห่วงใย
There's a constant self-examination. Is what he sees real? Which is pretty exciting because it involves him and us being scared.
You are surrounded by ghosts.
เปิดตัวผู้ต้องสงสัยชุดใหม่ หรือว่าคนเป็นจะถูกสังหารด้วยคนตาย
Did you see something?
Who are you talking to?
ทีน่าเฟย์นักแสดงหญิงดาวตลก จากซีรีส์ Only Murders in the Building รับบทเป็นแอริแอนเน่ โอลิเวอร์อัจฉริยะยอดนักเขียนนวนิยายปริศนา ผู้เชื่อว่าพิธีกรรมคนทรงผี เป็นเพียงแค่เรื่องลวงโลก
Don't look at me. I only murder people in books.
เคลลี่ ไลลี่ นักแสดงหญิงจากซีรีส์ Yellowstone รับบทเป็นโรเวนา เดรก อดีตนักร้องโอเปร่าชื่อดัง ผู้สูญเสียลูกสาว และหวังพึ่งสิ่งลี้ลับเป็นยาใจ
I'd give all I have to hear my daughter's voice.
Mama? Felicia?
เจมี่ ดอร์แนน นักแสดงหนุ่มสุดฮอตเกินจะห้ามใจจาก Fifty Shades of Grey รับบทเป็นดร.เลสลี่ แฟเรียร์นายแพทย์หนุ่มประจำตระกูลเดรกมาพร้อมกับลูกชายวัย 10 ขวบ
I saw evil, death.
ลีโอโพล แฟเรียร์รับบทโดยจูดฮิลสุดยอดนักแสดงเด็กที่ผู้กำกับเคนเนธ บรานาปั้นมากับมือจากหนังขาวดำชิงรางวัลออสการ์อย่างเบลฟาส
You can't trap us here.
ร่วมด้วยคามิล คอตทิน นักแสดงหญิงชาวฝรั่งเศสจาก Stillwater รับบทเป็นโอลกา เซมินอฟ แม่บ้านผู้ซื่อสัตย์ทั้งรักและหวงแหนลูกสาวที่จากไปของโรเวนาดังลูกในไส้ คาย อาเลน นักแสดงหนุ่มฝีมือน่าจับตาจาก West Side Story รับบทเป็นแม็กซิม เจอราร์ดเชฟหนุ่มอเมริกันผู้มีอารมณ์แปรปรวน
A ghost killed her.
ริคาโด สคามาซิโอวายร้ายจอมบงการจาก John Wick Chapter 2 รับบทเป็นวิทาเล่ พอร์ตฟอร์กิโออดีตยอดนายตำรวจผู้ผันตัวมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับปัวโร อาลีคาน นักแสดงเด็กจากซีรีส์ The School for Good and Evil และเอมมาแลนด์นักแสดงสาวมาแรงจากมินิซีรีส์ The Crowded Room รับบทเป็นสองพี่น้องตระกูลฮอลแลนด์ผู้ช่วยคนสำคัญของพิธีกรรมคนทรงผี
Spirits speak. You might learn from them.
และมิเชลโย นักแสดงหญิงเจ้าของรางวัลออสการ์จาก Everything Everywhere All at Once รับบทเป็นจอยส์ เรโนลส์คนทรงผีผู้ริเริ่มพิธีกรรมสยองอัญเชิญคนตายในคืนปล่อยผี
No one shall leave until I find if the living have been killed by the dead.
A Haunting in Venice ฆาตกรรมหลอนแห่งนครเวนิส 14 กันยายน ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่าคดีนี้คุณคิดว่าใครคือฆาตกร ถ้าคุณรักหนังสืบสวน ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง ระทึกขวัญกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย